หลังจากรอมานานเกือบสิบปี เรือดำน้ำลำแรกของไทย เอส ยี่สิบหก ที กำลังจะมา แม้เครื่องยนต์เยอรมันจะโดนแซงชั่น แต่ไทยก็ยังไปต่อ ด้วยขุมพลังใหม่จากแดนมังกรจะเปลี่ยนเกมในทะเลไทยหรือไม่ หลังกัมพูชาหวังว่าตัวเองจะได้มาใช้ก่อน แต่ไทยกลับเดินเกมไวไม่ใช่แค่ลมปาก หลังไทยได้สั่งต่อเรือดำน้ำจากจีน เอส ยี่สิบหก มีจุดเด่นก็คือล่องหนในน้ำตื้นได้ดี เหมาะกับทะเลไทยสุดๆ ติดอาวุธได้ครบ ตอร์ปิโด ขีปนาวุธปล่อย ปล่อยทุ่นระเบิด ตามแผนที่วางเอาไว้ก็คือ สาม ลำ แต่ตอนนี้เอาให้ได้สักลำก่อน เนื่องจากปัญหาทางด้านเครื่องยนต์จากเยอรมัน ทำให้ไทยได้รับเรือดำน้ำล่าช้ามาก เพราะจีนโดนแซงชั่น ควบคุมกีดกันการขยายความสามารถ การถ่ายโอนเทคโนโลยีทางการทหาร ทำให้โครงการสะดุดมาหลายปี เพราะขาดเครื่องยนต์ ซึ่งไม่ใช่แค่ไทยที่โดนผลกระทบ แต่ปากีสถานก็โดนเช่นกัน ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไปติดต่อซื้อเครื่องยนต์กับเยอรมัน แต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากปัญหาการควบคุม ซึ่งเยอรมันขายให้ไม่ได้ จีนจะแก้ปัญหาโดยใช้เครื่อง ซี เอส ดี สองหกศูนย์ แทน ซึ่งเป็นเครื่องดีเซลกำลัง หกร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของจีนเอง พร้อมส่งติดตั้งทันที ไม่ต้องรอเยอรมัน ราคาไม่บานปลาย ซึ่งเครื่อง ซี เอส ดี หกสองศูนย์ ไทยได้ส่งทีมงานเข้าไปเช็ค รวมการทดสอบเครื่องยนต์เรียบร้อย ซึ่งมีการทำ report ตอบมาว่าเครื่องจากจีนมีสมรรถนะตามข้อกำหนด ไม่ว่าจะเป็นด้านความร้อน การสั่น ความเงียบ ก็เป็นไปตามข้อกำหนด จีนได้กล่าวว่าหากใช้เครื่องยนต์ที่จีนเสนออาจจะต้องขยายเวลาการผลิตเครื่องยนต์แค่นั้น ที่เหลือก็เป็นไปตามข้อกำหนด และจีนก็ได้ตกลงค่าเสียโอกาสให้ รับประกันในเรื่องอะไหล่ ให้ตอร์ปิโดฝึก รับประกันความเสียหายที่เกิดจากเครื่องยนต์ ซึ่ง ซี เอส ดี หกสองศูนย์ เป็นเครื่องยนต์สมรรถนะสูง โดยมีพื้นฐานมาจากเยอรมัน ได้รับการพัฒนาและผลิตในประเทศจีน มันถูกใช้ในหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรือผิวน้ำหรือเรือดำน้ำ ซี เอส ดี เป็นเครื่องดีเซลเพื่อปั่นกำเนิดไฟฟ้า เพื่อเก็บในระบบ ซึ่ง เอส ยี่สิบหก ที ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ถึงสี่เครื่อง หากมีเครื่องใดเสียหายสามารถใช้เครื่องยนต์สำรองได้ ตัวเรือมีระบบป้องกันที่ทันสมัย มีระบบ เอ ไอ พี Steering ทำให้อยู่ใต้น้ำได้นานหลายวัน มีทุ่นฉุกเฉินแจ้งตำแหน่งเรือ มีระบบท่ออัดอากาศฉุกเฉิน มีระบบแรงดันอากาศสูงเพื่อผลักดันให้เรือลอยขึ้นแม้ไม่มีพลังงาน เรือดำน้ำมีท่อปล่อยตอร์ปิโดอยู่ทางด้านหน้า สามารถใช้ตอร์ปิโดหรือจะใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือปล่อยจากทางด้านหน้าก็ได้ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะจัดหาขีปนาวุธต่อต้านเรือเหล่านี้ไหม สรุปไทยยืนยันต้องการเรือดำน้ำมาใช้ให้ได้ก่อนลำแรกที่เหลือค่อยว่ากัน นอกจากนี้ทางประเทศกัมพูชาหวังเป็นอย่างมาก ว่าจะได้เรือดำน้ำมือสองจากจีนมาใช้ก่อนไทย แต่ตอนนี้ไทยได้เดินเกมไวหลังจากติดปัญหามานานหลายปี ทุกท่านคิดเห็นว่าอย่างไร เรือดำน้ำที่ไทยจะได้มามันจะเพิ่มศักยภาพเปลี่ยนเกมการป้องกันทรัพยากรทะเลหรือไม่ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆนะครับผม